สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Forza Horizon สี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำเควส Festival Playlist ที่ ห้าสิบสี่ ในฤดูสปริงสุดท้ายนะครับผมตัวนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะได้การ์ด backstage แล้วก็ได้รถนะครับ ถ้าได้เต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มูลค่า P เนาะ ตัวนี้เป็น quest ถ่ายรูปด้วยรถ hypercar นะครับ ที่กังหันนะครับผม ก็เลยเลือกไปคันนี้นะครับ ถูกนะครับ ดีและหาง่ายดีนะฮะ Aventador นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ แล้วก็ให้มาตรงนี้ครับที่มันเป็นรูปเนี่ย Moorhead Wind Farm นะครับ ตรงนี้ จากนั้นให้เข้าไปใกล้ๆนะครับ แล้วก็ถ่ายให้ติดทั้งรถแล้วก็ตัวนี้เลยนะครับ ตัวกังหันเลย เป็นอันเสร็จนะครับ ต่อมาครับสี่ quest ย่อยด้วย Porsche นะครับ เก้าห้าเก้า นะครับ เป็นคันนี้นะครับ quest ที่หนึ่งเอาคันนี้ออกมาขับได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้จูนนี้วิธีโหลดจูนจะอยู่ขวาบนนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ หรือใครหาไม่เจอให้พิมพ์ว่าโหลดจูนโหลดไลน์นะครับในช่องผมนะ ตัวนี้ชนะ Dirt สามครั้งนะครับ quest ที่สองนะครับ อี เอส ซี ออกมาแล้วก็ Creative Hub แล้วเลือก Blueprint นะครับ ตรงนี้แล้วก็ Trending Today ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ มันจะมีตัวนี้ขึ้นมาให้เราดูนะครับ ให้เลือกหารถคันนี้นะครับ ใครหาไม่เจอให้กด P นะครับ แล้วมันจะขึ้นตัวนี้นะ แล้วก็ให้ไปกดตรง Backspace ค้นหานะครับ เอาโค้ดไปกรอกนะครับ แล้วก็ขับตรงอย่างเดียวได้เลยนะครับ นะครับ ตรงได้เลยเนาะ ตัวนี้นะครับ ชนะ Street Scene สองด่านนะครับ โอเคด่าน Street Scene นะครับ จะเป็นด่านสีน้ำเงินอย่างนี้นะ ที่เป็นรถคู่กันอย่างนี้ครับ แข่งให้ชนะด่านหนึ่งก็พอนะครับ ความยากเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เอาง่ายสุดก็ได้ นี่ก็แล้วแต่นะฮะ C นะครับทำ skill Ultimate Near Miss นะครับ โดยการขับย้อนศรนะครับ จะง่ายที่สุดนะครับ ก็คือขับเฉียวๆอย่างนี้ฮะ เฉียวไปเฉียวมา เฉียวไปเฉียวมานะครับ พยายามอย่าชนเลยนะ ก็มันจะขึ้นด้านบนนะครับ เป็น Ultimate Near Miss นะครับ แบบนี้ สิบ ครั้งเป็นอันเสร็จนะครับ ต่อมานะครับ แข่งกับบอทสองทับสามตานะครับ ชนะด่านสีฟ้านำนะ ก็แต่งรถพวกนี้ให้เป็นคลาส เอส หนึ่งเก้าร้อย นะครับ แล้วก็เข้าไปแข่งได้เลยนะครับ จะเป็น Aston Martin นะครับผม ตัวนี้จะเป็นแข่งกับเครื่องบินนะครับ เราจะไปแซงตอนท้ายพอดีนะฮะ ด่านอยู่นี้นะครับ เข้าไปเล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นมินิเกมนะครับ สามด่านห้าตาห้ามออกนะครับ คลาส เอ แปดร้อย นะครับ ก็จะมีชิงมงกุฎนะครับ ซอมบี้ไล่จับ แล้วก็หัวกะโหลกนะครับผม รถพวกนี้นะครับ แต่งเป็น เอ แปดร้อย แล้วเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ แต่มันจะหาห้องนานสักหน่อยหนึ่งนะ ตัวนี้เป็นกระโดดไกลนะครับ สามร้อย ขึ้นไปนะครับ กระโดดไกลตรงเลขด้านล่างให้มันได้ระยะทาง สามร้อย ขึ้นไปนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะอยู่บนเขานะครับ เราใช้เป็นคันนี้นะครับ ได้จากร้านค้าประมูลหรือว่าการ์ด backstage นะครับผม แล้วก็เป็นจูนนี้ครับ ใครเคยใช้คันนี้อยู่แล้วตามคลิปผมไม่ต้องจูนใหม่นะครับ กระโดดเนินตรงนี้ให้ได้ สามร้อย ครับ ต่อมานะครับ เป็นทำความเร็วสูงสุดนะครับ ดูว่า top speed นะครับ ให้มันได้ สามสามแปด แล้วเข้าแถบถ่ายรูปพอดีนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับแท็บยิงความเร็วมันจะยิงความเร็วเรานะฮะสามสามแปดปุ๊บวิ่งเข้าไปที่แท็บนี้เลยนะครับขับมาตรงๆเลยนะครับมันจะเป็นตรงนี้พอดีนะฮะ โอเคเป็นหน้าเสร็จนะครับตัวนี้เป็นรักษาความเร็วนะครับวิ่งจากปลายฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับแช่ไว้เนาะก็พยายามอย่าทำให้มันตกนะครับสองหนึ่งเจ็ดนะครับตรงเลขด้านล่างมันจะบอกอยู่นะ นี่ครับตอนขับเข้าไปเนี่ยตรงแต้มแดงๆด้านล่างนะครับมันจะบอกเท่าไหร่นะครับอย่าต่ำกว่าสองหนึ่งเจ็ดนะครับผมตอนขาออกนะครับเป็นอันเสร็จนะครับ ตัวนี้ครับเป็นแข่งบอร์ดสามด่านขาวนะครับผมให้ติด top สามนะครับด้วยความยาก Highly Skill เนาะด่านอยู่นี้นะครับผมพอกดเข้าไปจะแตกมาเป็นสามด่านนะครับผมอย่าเพิ่งข้ามไปทำอะไรนะทำให้มันจบก่อนนะครับใช้เป็น Sport Quattro นะครับของ Audi นะครับผม แล้วก็จูนนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะตัวอย่างมาให้ดูหนึ่งด่านก่อนนะครับก่อนเข้าไปเล่นนะครับให้เรามาตั้งค่าความยากตรงรถสีเหลืองๆก่อนนะครับผมด้านบนให้เป็น Highly Skill แบบผมนะครับหรือปรับทุกอย่างตามผมได้เลยนะครับ โอเคเข้าเส้นชัยไปนะฮะนี่ตัวอย่างนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะใช้เป็นของ Lamborghini นะฮะ Lamborghini นะครับผมเป็น Urus นะครับคอนเซปต์นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ ก็แข่งเข้าเส้นชัยเหมือนเดิมนะครับผมเอาที่หนึ่งถึงที่สามติด top สามไปตัวนี้เหมือนกันนะครับแข่งกับบอร์ดสามด้านขาวเหมือนกันนะครับ อยู่นี้เลยใช้เป็น Retro Rally นะครับ บี เจ็ดร้อย ก็ใช้คันที่เราเล่นไปตอนแรกได้เลยครับอ่ะใช้ตัวนี้ได้เลยจูนเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็น quest ขับห้ามชนแล้วก็มีจับเวลาด้วยนะครับผม ด่านจะเป็นเล็กๆตรงนี้นะครับกดเข้าไปข้างในเล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น quest เข้าร่วม online adventure นะครับ quest สุดท้ายแล้วหรือว่า quest ลง rank นะครับผมให้เราทุกคนเข้าไปลง rank นะครับเข้าร่วม rank เนาะด้านล่างนี้นะครับ rank adventure นะครับตัวนี้สำหรับคนที่ปลดล็อกแล้วนะให้มาเล่นด่านในด่านหนึ่งนะครับพวกนี้เลยเข้าร่วมเฉยๆนะครับไม่ต้องเอาที่หนึ่งก็ได้นะครับเล่นให้มันจบก็พอนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับให้มาเล่น quick play ด้านบนก่อนนะครับมันถึงจะปลดล็อกไอ้ด้านล่างนี้เรานะครับเล่นตัวนี้ก่อนนะครับสักหนึ่งแมตช์หรือว่าสักประมาณห้าตานะครับเล่นโหมดไหนก็ได้ที่เราจะเอาไปเล่นนะครับอยากเล่นน้องก็เล่นสักห้าตานะครับ